เดี๋ยวค่อยๆไปพี่กบค่อยไป ไปตามทุกคน
ใช่ใช่ใช่ธงสองได้แล้วนะธงสองได้แล้วนะ
ตรงหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงดีอยู่
ขึ้นมา
นัวอยู่นัวอยู่
แล้วครับ
เอากดผิด
เคลียร์ธงหนึ่งได้เลย ได้ธงสองแล้ว เคลียร์ธงหนึ่งเลยแต่กันธงสองไว้ให้
ข้ามสะพานให้ได้ข้ามสะพาน
ผมกำลังดูดอยู่ครับผู้โดนพายุ
ให้เรามายืนเฝ้าอะไร
พี่กบมาตามทุกคนก็ได้
พี่กรณ์มาก็ได้ครับ
เพราะมันบุกไม่ไหวพี่ ใช่ใช่
คุยกับตัวข้างล่างข้างล่างเลยครับ
เดี๋ยวข้างหลัง
มาบ้านคิวนี้ได้
ตรงสองตรงสองเดี๋ยวมีมา
โอเค
มันปล่อยแล้วมันปล่อยธงหนึ่งแล้วได้แล้ว
ธงสองเหลือเดียวไม่เป็นไรดันไม่ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้
โอเค
จากนั้นพี่วัด
ตลกตัวเองอะ ลงทำไม
มันมีมาอยู่ประมาณกูมาวาร์ปกูมาคิวอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยธงแรก มาเรื่อยๆมาตลอด ดันไปครับดันไปข้างหน้าเลย
เรื่อยๆ ครับจากนั้นสาว ดันไปเรื่อย
เอาไปครับ
ๆอย่าลืมกินรักลูกทางมันไปเรื่อย
พันคิดว่า
พี่บ๊อบฝากด้วยนะผมมาเกิดอยู่ช่วยเขา
ไป
ไหนๆก็เกิดข้างบนแล้ว
จริง
ตุลาอยู่หน้าไหนนะครับ
มีตัวบินไปธงหนึ่งสองคนนะ
หายากมั้งพี่ผมจำไม่ได้
เจอละเจอละเจอละ
วันละ20 บาท
แต่ถ้าเกิดมัน ตุ๋ยไปเรื่อยมันก็แตกนะ
พี่บ๊อบมาถ้ามันมาเยอะบอกให้นะ
ได้อยู่
ไม่พูดครับ ต้องคอยป่วน มันทำให้
พายุมันเยอะไม่ใช่อะไร ตอนจริงนะพายุมันเยอะ
พายุมันเยอะพายุมันเยอะพยายามปากันไกลอะไรไปเรื่อยๆครับอย่าให้มันได้ใช้
ผมมีวิธีให้มันแตกมันอยู่ตรงน้ำแข็งเดี๋ยวผมจัดการ
เรียบร้อยกันไกล
มาดันมามีรอบ
ดันได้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 
ผมมาแล้วผมปวดแล้ว นี่โอ้ตัวไอ้นี่นี่หว่ามันมา ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ ดู
แหมดีจริงๆเลยเว้ยถ้าปั่นนี่ต่อเนื่องกันโคตรมันอ่ะ
ดูแล้วครับ
เอ๊ะลองแล้วแต่ไดไม่ขึ้นวะ เอาพายุอีกแล้ว ผมกลับเกิดอีกรอบอ้าวเฮ้ยทำไมเกิดไกลธงร่วงเหรอ
ธงแตก
แตกแตก
ขี่ม้าหน่อยขี่ม้าทิ้งหน่อย
ขี่ม้าแทงเลย
ฝากเคลียร์ธงหนึ่งด้วยนะพี่ดันมาใกล้ธงสาม
ทำไมผมอยู่นี้วะ
มันมีธนูฟ้าไงมันเลยแบบได้เปรียบหน่อยธงหนึ่ง
โดนยึดธงพี่หรือว่าไง
ได้ยัง
ซื้อได้แล้ว
ใครมีพวกแบบ skill ธนูดาวตกนะครับ ขอหน่อย อัดที่ธงเลย แตก
หมุนอย่างเดียวเลยไหม
อันนี้คือขึ้นได้ใช่ไหมธงหนึ่งปล่อยป่ะ
ตรงหนึ่งปล่อยเลยก็ได้พี่มันมาเกิดตรงนี้เลยอะ
เดี๋ยวมันจะคอยไปตีธงสองต้องคอยดู
เฮ้ยข้างหลัง
อ่ะข้างหลัง
โอบัส
จับใหญ่เลย
ส่วนข้างหลังให้อยู่ครับ
โดดไปโดนพายุบ้าบอไอ้เหี้ยรอด
อย่าคืนเลย อย่าคืนไปไปหมดแล้ว มาแล้วตัวทอง มา
เก็บเงินมันไปโรยนะ
กูเงินมาแจกไม่รู้หรอ
ออกพายุบ้าง พายุสวน
พายุใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มีป้อม
ต้องอัดป้อมธนูก่อน
โอ้โห
เรามาถึงป้อมธนู
ปวดข้างหลังให้ครับ
ใครมีบ้าจางอัดบ้าจางไปเลยนะครับเอาอันติไปใส่ไปรัว
ระวังพายุโอ้
เฮ้ยมันดักธงครับมันดักธง
ตรงไหนตรงหนึ่งตรงสอง
ฝากดูธงสองด้วยนะครับถ้ามันไปยึด
ใช่ใช่มันมายึดมันมายึด
กี่ตัว
สองตัว
ตัวช่วยหน่อยกัน
ๆเฮียนี่แม่
เรามีที่ฮิว
เยอะเหลือเกิน
ธงปะวะ ธงมันฮิวได้ปะวะ
อีกแล้วเหรอบินรอบสองแล้วอี
มัน
บ้านมีบัตรทางกี่ลูกวะเนี่ย
ป้อมธนูครึ่งหลอดครับช่วยอัด damage พี่
ขี่ม้าไปแทงเลยไป
ระวังแค่นั้นแหละระวังลวดน้ำเหลือเกินลวดน้ำ
มันส่งคนมาแล้วนะ
ไปเปลี่ยนอยู่
อยู่ไหนวะนะ
ฝากดูธงสองด้วยพี่
พายุ หลบกู
ป้อมเหลือ350
ตรงสะพานครับ
ขอ skill คิดเยอะๆเยอะๆคิดเข้าไปในป้อม
เอาละ
โอ้พี่ดิดลึกมากนะพี่ดิดลึกมากเออ อ้าวเล่นเลย
เลนปลาดาบก็ตายแล้วเลน
กูมาไฟ
ไอ้ skill ของ
เออตัวพี่เอกตัวพี่เอกมันมีปลายนั่นนะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้หนังสติ๊กอะ ใครบินสอยแม่งเลย เอ๊ะ ตั้ง shortcut ยังวะลากอาวุธลงมา
โดนเลย
ผู้ชายหลินผมช่วยแล้ว
ครับ ผมไม่เป็นไรผมเอาตัวรอดได้อยู่แต่ผมบุกเรื่องหน้า
ป้อมใกล้ใกล้แตกแล้วพี่
ผมดูให้ครับ
เน้นอัดป้อมธนูหน่อยพี่
ความเลือด
พี่โอขอบัฟหน่อยพี่
เลือดน้อยกว่า200แล้ว
บนฟ้าไอ้ท่าทลายแนวรบอะ ท่าเนี้ยมาไปตรงป้อมถนน
เกิดมาขาย
อะไร
พายุครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้มาปั่นเถอะ
แต่ละค่ะ
ธนูแตกธนูแตก
ความแตก
เคลียร์ด้านหลังแล้วดันต่อได้เลยครับพี่
แตกแล้ว
เดี๋ยวตรงสะพานผมเอาเองพี่ จัดเองตรงสะพาน เฮ้ยเป็นพายุพี่
มาข้างหน้าได้ครับ เยอะเยอะเยอะตรงสะพาน
มันพายุมันพายุ
พี่หลบแล้วนะ
ธงแรกแตกแล้วครับ
ตรงแรก
มันอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเต็มเลยครับกูมาซอยกูมา
ไป
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าใครเห็นมันด้านหลังฝากเดินไปเก็บมันด้วยนะพี่
ได้ได้พี่ได้ กับไก่
ตีธงเลยถัง
เอาตีธงเหรอไม่ให้ผมอยู่ข้างหน้า
เอง เขาไหวหมดแล้วแหละ
เดี๋ยว
โอ้โหโอเคเดี๋ยวไป
ช่วยข้างหน้า
เดี๋ยว
ไปช่วย
เดี๋ยวมาจิ้มอยู่มาจิ้มอยู่
ไว้ข้างหน้าครับ หลังรั่วเนี่ยมันเลย
ได้แล้วมาจิ้มอยู่ ตายตาย
กลางเราลองอยู่แป๊บนึง